สวัสดีค่ะ FC ช่อง ninapaza แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่คลิกเข้ามาชมใหม่นะคะ ตอนนี้พี่เนธั่นเนี่ยขออนุญาตรีวิวแปลงฟักทองซึ่งเป็นของโปรดของเขานะคะ แล้วคุณแม่ก็พาเดินชมรอบๆบริเวณเลยนะคะ แปลงผักชนิดอื่นแล้วก็หน้าบ้านด้วยค่ะ พี่น้องเขาไปเล่นกันหน้าบ้านน่ารักเชียวค่ะ กรุณาติดตามจนจบนะคะ และช่วงท้ายก็จะมีตัวอย่างของคลิปต่อไปค่ะ ไปชมได้เลย เห็นแปลงฟักทองแม่ไหมลูก
อือฮึ
สวยไหม
อือฮึ
เดี๋ยวท่านทายซิว่าเรามีฟักทองแล้วประมาณกี่ลูก
ห้าลูก
<laughs> วันก่อนแม่ให้พี่นินานับ แม่ให้พี่นินานับแตงกวาพี่นินานับได้15ลูก15ลูกมันแค่ต้นเดียวเองพี่นินานับทั้งแปลงได้15ลูกแม่ขำพี่นินามากเลยบอกนินานับยังไงได้15ลูก ต้นเดียวแม่ก็ว่ามันเกิน15แล้วนะลูก <laughs> โอเคเดี๋ยวท่านว่า5ใช่ไหมเรามาเริ่มนับกัน เนธั่นรู้ไหมว่าไหนที่จะติดเป็นลูกได้
อืม
เนธั่นยืนตรงนั้นไปนั่งตรงนั้น โอเคนั่งลง อันนี้ลูกแรกจากริมนี้นะ อันนี้1ลูกใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ 1ลูก
นี่
เพราะว่าเขาเป็นดอกตัวเมีย ถ้าดอกตัวเมียก็มีโอกาสที่จะเป็นลูกได้แน่นอน ถ้าเราผสมเกสรให้เขาหรือว่าเรารอให้ผึ้งมาผสมใช่ไหมครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแม่เห็นจะมีดอกตุ่มๆตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะ โอเคไม่เป็นไรเอาที่ใหญ่ๆแล้วก็ได้ นี่ตรงนี้อีกลูกหนึ่งลูก
อืม
2เห็นไหม
อ๋อ
2แล้วก็มาดูตรงนี้สิ กิ่งนี้อันนี้เป็นดอกตัวผู้ไม่ใช่
ผมไม่รู้ครับผม
นี่
โอ้โห
3เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้อีกครับ เขียวแล้วข้างบนนั้นซ่อนอยู่ เห็นไหมน่ะ
อ๋อ
4มีอีกบ้างมีอีกบ้างตอนนี้ได้4 ลูก
มันดูเหมือนกับ watermelon นะครับ
<laughs> เหมือนแตงโมเหรอลูก
อือฮึ
เดี๋ยวนะ กิ่งข้างบนมันก็น่าจะมีอีกนะแม่ว่าแม่เห็นแวบๆไว้อยู่ เดี๋ยว อึบ แล้วเขาก็จะมีแบบว่ายอดที่ออกเป็นตุ่มๆตุ่มๆเตรียมจะนี่ตรงนี้ก็มีอีกลูกหนึ่งเห็นไหมลูก นี่เห็นไหม
อ๋อ
นี่ลูกนี้เห็นไหม
อือฮึ
5ไปแล้วเห็นไหมแม่ชนะแล้ว
อืม ผมก็คิดว่ามันห้าครับ
<laughs> เหรอโอเคโอเคไม่เป็นไรต้นแล้วก็มาตรงนี้ลูกนึงตรงนี้เห็นไหมครับ6ใช่ไหม
อือฮึ
6อันนี้6แล้วก็ข้างบนนู้นอีกเห็นไหมน่ะ ในซอกนั้นน่ะตึ๊ดตึ๊ดตรงนั้นน่ะ7
อืม อ๋อ
ตอนนี้แม่นับแค่แถวข้างล่างนะเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วลูก
อืมเจ็ดนะครับ
7 แล้วเหรอลูกโอเค ตรงนี้อีกลูกนึง
โอ้โห
8
ใหญ่มากเลยครับ
เริ่มใหญ่แล้วใช่ไหมลูก เอาแล้วไม่มีลูกใหญ่หลงไปไว้ไหนลูกนึงลูก ในท่านนู่น <laughs> <laughs> ย้อนกลับมาตรงนี้ อันนี้ลูกแรกเลย 9ใช่ไหมครับ
ใหญ่มาก
<laughs> หลง แม่ว่ามันมีเยอะนะ แต่ว่าเราอาจจะหลงไปหลายลูกแล้วแหละ เอา9ก่อน เอาที่เห็นชัดๆก่อน 9แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ลูกนี้ใช่ไหม เมื่อกี้นี้ อันนี้เป็น10เมื่อกี้เรานับลูกนี้ไปแล้วเนาะ ลูกใหญ่นี้เรานับไปละเป็น10แล้วนะ ไหนดูซิมีอีกปะ นี่ตรงนี้ลูกออกใหม่ 11โอเค นู่นโอ้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยไปนับข้างหลังนะ เรานับข้างหน้าก่อนแม่เห็นมันมีห้อยไปข้างหลังนู้นด้วย
อือฮึ
11แล้ว เอ๊ะแม่ว่าเมื่อเช้าแม่เห็นว่าเยอะกว่านี้นะลูก พอกลางคืนแล้วตาแม่จะไม่ดีหรือเปล่า ตามยอดๆอ่ะเขาจะมีอีกเยอะเลยนะ ตอนที่เมื่อเช้าแม่มาตัดแต่งกิ่ง ดึงดอกที่มันโทรมๆดอกตัวผู้อย่างเงี้ยลูก เราดึงโทรม เราดึงออกมันจะได้ไม่เป็นเชื้อรา
แม่จ๋าแต่ว่า ทำไมถึงอันนี้ เล็กอะ
ยังเล็กใช่ไหมลูก บางต้นก็ มันก็เหมือนคนนะลูก คนเรายังมีแบบโตบ้างเล็กบ้างเลยอะมาดูฝั่งนี้ลูก 3ต้นนี้แม่สังเกตว่าเหมือนจะยังไม่ติดดอกตัวเมียนะ เอ้ยมีแต่ว่าจะหายากแล้วไม่เป็นไร นี่ 12นู่นห้อยอยู่ตรงนู้น13แล้วรู้สึกว่ากิ่งนี้จะมีข้างบนนี้อีกนะ นี่14 15 น่ารักมากเลย น่ารักนะลูกเนาะนี่มีตรงนี้ด้วยใช่ไหมลูก เมื่อกี้เราเห็นไว้ใช่ไหม นี่ข้างบนนี้ 16 นี่ไงลูก
ตรงไหนอะครับ
ดอกน้อย แล้วก็กำลังออกตรงนี้อีกดอกนึง นู่นแล้วก็ตรงนู้นอีกอันนึงใช่ไหม
ร้าน
อันนู้น19
นี้ครับ
20แล้วก็มันมีอีกนะ เดี๋ยวก่อน 20โอเค ประมาณ20ลูก แต่แม่ว่าแม่นับไว้ก่อนหน้านี้แม่ว่าแม่นับได้เยอะกว่านี้ แม่อาจจะพลาด โอเค อันนี้ก็เลยเป็นฟักทองของเรานะคะ ท่านผู้ชมสังเกตไหมคะว่าเขายังเตี้ยอยู่เลย คุณแม่ก็เลยชื่นใจว่าเขาเตี้ยแต่เขาก็เริ่มออกลูกให้เราได้เห็นเยอะเยอะพอสมควร ฝั่งนี้คือแตงกวาที่ปลูกในกระถาง เริ่มมีลูกบ้างแล้ว แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยงาม
แต่ว่าทำไมถึงฟักทองตรงพวกนั้นตรงหลังมันนั้นนะครับ
สังเกตจากใบ อันนั้นอีกคนละพันกันลูก อันนั้นจะเป็นฟักทองญี่ปุ่นลูกเล็ก ที่แม่ไปปลูกรอบสองนะที่ลูกแค่นี้ลูก ที่เราทำสังขยากินมันนั้นน่ะ อันนั้นลูกเล็ก แต่อันนี้เป็นฟักทองไทยค่ะ ก็จะลูกใหญ่ประมาณนี้ คุณแม่ก็ชอบทั้งสองเนื้อเลย แตงกวาที่อยู่ในถังเนี่ยก็เหมือนกับน่าจะสารอาหารไม่ค่อยดีอะค่ะ เขาก็เลยค่อนข้างจะแกรนเนาะ แต่พอลงแตงกวาที่ลงดิน ปลูกจากเมล็ดเดียวกันนะคะ คุณแม่ได้เมล็ดพันธุ์มาจากเพื่อนที่ทำงานคุณพ่อค่ะ เขาชื่อลุงแซม เขาเป็นคนไทยนะคะ เขาให้เมล็ดพันธุ์นี้มา แตงกวาที่เหมือนมะระ เพื่อนๆคุณแม่บอกว่ามันใช่แตงกวาเหรอ มันเหมือนมะระมากเลยเนี่ย ลูกเขาจะใหญ่อะค่ะ แล้วก็สีขาวด้วย แต่ไม่ขมค่ะท่านผู้ชม แล้วเปลือกก็ไม่ได้แข็งเกินไปนะคะ เวลาคุณแม่หั่นให้เด็กๆกินคุณแม่ก็ให้กินทั้งเปลือกเลย กรอบอร่อยมากเลยค่ะ หวานด้วย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะต้องเริ่มเก็บอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มมี ออกเยอะอีกแล้วเนี่ย ดูสิคะ ลูกยาวมากเลย
ผมอยาก
ผู้ชมเห็นไหมคะ
เก็บ
ได้ลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ให้ตัดนะลูกนะ ยาวเป็นเหมือนบวบเลยอะ
และช่วย ผมอยากเก็บทุเรียนแบบพวกเราไม่มีครับ
ทุเรียนแม่จะสั่งนะยูโกะไว้แล้วลูก อาทิตย์นี้สั่งทุเรียนมาให้เขาอีกแล้ว
ไม่ใช่ครับ พวกผมอยาก
อ๋อเป็นต้นน่ะเหรอลูก ต้องกลับเมืองไทยลูกแม่เพาะแล้วมันไม่ขึ้นลูก อันนี้ก็ข้าวโพดหวานค่ะ
ทำไม
งามจังเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจากเมล็ดแค่ปลายนิ้วก้อยนะคะ เมล็ดเล็กๆ เขาจะขึ้นมาเป็นต้นให้คุณแม่ชื่นใจขนาดนี้
อันนี้ข้าวโพดเหรอครับ
ใช่ลูก น่าจะอร่อย คุณแม่ <laughs> เขาขึ้นมา3ต้นค่ะ หลังจากที่คุณแม่หว่านไปประมาณสัก น่าจะ15เม็ด <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้แค่3ต้นที่เหลือไม่ยอมงอกค่ะ แล้วก็โดนคุณกา นกกา คือตอนนั้นเรายังไม่มีวิธีป้องกันหุ่นไล่กาที่ดีพอค่ะ เขามาจิกเม็ดข้าวโพดคุณแม่ซะ เหลือแค่3ต้นที่รอดเนี่ยค่ะ แต่ต้นนี้เขาช้าเห็นไหมลูก <laughs> นี่คือแสดงให้เห็นว่าเราปลูกพร้อมกัน แต่ก็ยังมีความแข็งแรงไม่เหมือนกัน ก็เหมือนคนนะลูก ถ้าเราได้สารอาหารต่างกัน หรือว่าความเจริญเติบโตบางอย่าง เซลล์บางอย่าง ทำให้เขาแข็งแรงไม่เท่ากัน เขาก็โตไม่เท่ากัน เห็นไหมครับลูก
โอเคครับแบบนี้อะไรครับ
อันนี้แม่ตอนแรกแม่เอามาประคองต้นไม้ที่เขาจะเอ็นจะล้มแม่ก็เลยใช้ตัวนี้ประคองลูก โอ้เป็นตะแกโอ้โอ้ แล้วมันเป็นเหมือนจุดโคมไฟได้ด้วยนะลูกเนาะแต่เราไม่ต้องจุดเดี๋ยวมันจะไหม้ฟาง เดี๋ยวจะไหม้ฟางเรา แล้วดูเมลอนโหแม่ภูมิใจมากค่ะเมลอนกับแตงโมนี่คาดว่าน่าจะได้กินพอสมควรแต่ว่า
มาถึงวันเมลอนครับ
เมลอนเราจะเอาไว้แค่สักลูกละต้นละลูกหรืออาจจะถ้าต้นไหนสมบูรณ์คุณแม่อาจจะลองเอาไว้สัก2ลูกนะคะคือเราไม่ได้เอาเข้าประกวดเนาะเราเอาไว้กินเราก็อาจจะไม่ต้องถึงขั้นแบบลูกสวยมากหวานมากจ้าลูก
และแม่จ๋า ผมเห็นใน คาร์ตูนว่าเหมือนกับข้าวโพดเป็นแบบนั้น
ใช่มันต้องสูงลูกข้าวโพดต้องสูงกว่านั้นลูกสูงกว่าตัวหนูอีก นี่ค่ะมะเขือ
สูงกว่าแม่ไหมครับ
สูงกว่าครับลูก มะเขือเริ่มออกดอกรอบนี้คุณแม่หวังว่าจะติดนะคะ น่าจะเป็นมะเขือม่วงค่ะ แล้วก็ตอนนี้คุณแม่ทำกับข้าวไว้เรียบร้อยแล้วคุณพ่อมีกับข้าวแล้วน้องๆมีกับข้าวแล้ว
และผมมีกับข้าวแล้ว
เดี๋ยวท่านกินแล้วค่ะไข่เจียวกุ้งกับ อู้ดูสีสิลูกเห็นไหม สีดอกกุหลาบคุณแม่นี่สดจริงๆแล้วดูเวลาเขาออกทีนึง3ดอกเลยค่ะท่านผู้ชมดูสิคะ น่ารักมากเลยค่ะ
มันแปลกครับในวิดีโอมันเป็น
สดใช่ไหมลูกนี่เราไม่ต้องปรับสีเลยนะลูก
แบบ
โอ้โหดูสิคะท่านผู้ชม โอ้ยชื่นใจค่ะครับลูก
แม่ ดูสิครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ fix ลูกเขาทำขวดคุณแม่เมื่อวานนี้เขามาช่วยถอนหญ้าค่ะ มีหญ้าบางชนิดที่เขายังรอดพ้นจากการ เขาดื้อเนอะลูกเนาะ อันนี้คุณแม่หมักดินกับฟางเนี่ยค่ะ ผสมดินผสมปุ๋ยแล้วก็ผสมฟาง แล้วก็รดน้ำให้ฉ่ำๆแล้วเดี๋ยวจะได้เอาดินไปใช้ปลูกไงลูก
ไม่ครับ
เพราะดินอย่างเดียว ดินนี้มันไม่ค่อยดีลูก เนี่ย ดินนี้มันไม่ค่อยมีสารอาหารเท่าไหร่ แล้วปุ๋ยอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องหมักเอาไว้ แล้วก็ โชคดีที่เรามีฟางเราก็เอาฟางหมักรวมไปกัน ได้สักประมาณ สัก10 วันเดี๋ยวอาจจะเริ่มค่อยๆย่อย
แล้วพวกเราทำ
อ๋อ หนูอยากสาธิตถังปุ๋ยเหรอลูก อ๋อ เนธั่นเขาอยากสาธิตถังปุ๋ย อ่ะไหนลองเล่าให้แม่ฟังสิลูก เริ่มจากขั้นตอนไหนก่อนเลย
ผมคิดว่าตรงนี้ผมแค่คิดว่านะครับ เลยพวกเราเอาwood อันหนึ่งนะครับ ไม้อันหนึ่งตรงนี้ measure มันและ ทำให้มันตรง
ใช่ อันนี้คือขาตั้งใช่ไหมลูก ขาตั้งที่จะเอาใช้มาตั้ง แล้วหนูจำวิธีตอนทำถังได้ไหมว่าหนูเป็นเขาเป็นคนเจาะรูเองนะคะท่านผู้ชมเนี่ย คุณแม่เห็นคุณพ่อเขาสอนให้ใช้วิธีใช้สว่านที่เป็นเหมือน สวยๆเลยอะสว่านที่เหมือนเพชรหัวมันเป็นเหมือนคล้ายๆเพชรเลยเนาะ หมุนลงไปฟืดฟืดฟืด เนธั่นเขาเป็นคนเจาะเองค่ะเนี่ย ก็จะเป็นรูทางรูรอบด้านเลยใช่ไหมลูก
อือฮึเผื่อ air
เป็นรูรอบด้านใช่ให้อากาศเข้าได้ค่ะ ทางนี้ก็เป็น
และ น้ำออกได้ด้วยครับ
รู ไม่งั้นมันก็จะอับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็หมุนค่ะ เราก็จะสามารถหมุนให้เขาขยับได้ เพราะว่าเราทำล้อไว้ข้างล่างนี้
แต่
หนักค่ะ
ว่าในวันหลายวันแล้วถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะทำบอมส์ด้วยครับ
มันก็จะเป็นร่อง เพราะว่ามันเป็นพลาสติกไงลูก
อือฮึ
แต่มันก็ไม่เป็นไร มันก็คืนตัวได้ใช่ไหมครับ โอเค อันนี้ก็ปุ๋ยหมักดินเอาไว้ผสม
พวกเราทำกินด้านนี้ครับ
เราจะได้ไม่ต้องซื้อ ใช่ลูก เดี๋ยวเราต้องใช้ เดี๋ยวเราเอามาผสมด้วยลูก เดี๋ยวแม่จะให้ช่วยตักออกมาผสม
แต่ว่าผม ไม่คิดว่ามันเสร็จ แต่ว่าตอนที่มันเสร็จมันจะดูดำปีแบบนี้ครับ
ยังไม่ได้เวลาค่ะ อ๋อ ใช่ครับลูก และนี่ก็คือดอกไม้ที่คุณแม่มาหว่านเอาไว้ค่ะ ก็รอให้เขาออกดอกเนาะ จะได้เห็นสีสันเพิ่มเติม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่จะทำการซ่อมแซมพวกแตง เมลอนกับแตงโมในถัง และจะย้ายไปอยู่ริมนู้นค่ะ เพื่อให้เขาผูก ระโยงขึ้นไปแล้วเวลาคุณแม่รดน้ำจะได้สะดวกขึ้น เราก็ต้องคอยมองค่ะ ตอนนี้คอยมองว่าดอกตัวเมียเนี่ยเขาเริ่มบานหรือยัง ถ้าดอกตัวเมียเริ่มบานคุณแม่จะได้ผสมเกสรให้เขา เพราะว่า เราปิดรั้วแบบนี้กันแมลงเนี่ยก็ไม่สามารถเอาผึ้งเข้าไปผสมเกสรให้ได้เลย อย่างแตงกวานี่คุณแม่ไม่ได้เคยช่วยผสมเกสรเลยนะคะ ไม่ได้ช่วยผสมเลย ผึ้งผสมล้วนๆเลยค่ะ ผึ้งเยอะมากที่เนี่ยค่ะ แม่ผึ้งมีผึ้งเป็นพญาผึ้ง มีผึ้งเป็นลูกสมุน ผึ้งก็เลยมาช่วยผสมเกสร แต่ฟักทองเนี่ยคุณแม่ ถ้าคุณแม่เห็นดอกตัวเมียบานคุณแม่จะผสมให้ค่ะ ผสมช่วย แล้วก็รู้ว่าผึ้งเขาผสมด้วยแหละ แต่เราก็แบบอยากมั่นใจว่าทุกลูกที่เป็นดอกตัวเมีย เราจะได้ลูกแน่นอนไงคะ คุณแม่ก็เลยผสม
เดี๋ยวแม่จ๋า
จ้าลูก อันนี้เป็นมันฝรั่งค่ะ พอดีเขางอกคุณแม่ก็เลยลองเอามาปลูก อันนี้ก็เป็น
มันฝรั่งพวกเราทำ fries ได้ชิปด้วย
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นบลูเบอรี่ของน้องวอทันมีอยู่4ต้นนะคะ อยู่ตรงนู้นอีก3ต้น แล้วก็อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งหัวใหญ่ค่ะ
อ๋อ
เป็น แจมอะค่ะ เขาเรียกแจมเป็นมันฝรั่งหวาน
ทำไมเป็นแบบนี้ครับ
หัวใหญ่มาก เขางอกไงลูก เขาเริ่มงอกแล้ว
It's like, ooh.
หุยเราต้องตัดมะเขือเทศลูก
อ๋อ
ใช่ เราต้องตัดมะเขือเทศแล้วค่ะท่านผู้ชม รู้จะตัดพรุ่งนี้เช้าดีลูก
พรุ่งนี้เช้า
อ๋อตัดตอนเช้าหุยนี่คุณพ่อมาเด็ดไปใช่ไหมเนี่ย
ดูครับ
ใช่เลยคุณพ่อมาเด็ดมะเขือเทศไปค่ะท่านผู้ชมมัน missing ไป2ลูก <laughs> เพราะว่าคุณแม่กะว่าจะตัดพวงนี้ค่ะ4ลูก Daddy Daddy
Yeah.
<laughs> You steal my tomatoes, right?
Yes.
<laughs>
I ate them. They were very good.
Oh, okay. I'm happy you like it. แล้วก็อันนี้ค่ะ <laughs> คุณพ่อขโมยมะเขือเทศดีมากเลยค่ะ เป็นมะเขือเทศเชอรี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม วันก่อนคุณแม่ก็เก็บเข้าไปแล้วก็แบบลองชิมดู รสเขาจัดอะค่ะ มีความหวาน มีความเปรี้ยวนิดๆโอ
Walter, let's look at the tomatoes.
้ ต้นนี้ดกมาก เลย
Come on.
1 2 3 4 5 6 6 ช่อเลยค่ะ
Sit.
ต้นนี้นะคะท่านผู้ชมต้นที่2เนี่ยเป็นต้นที่แยกคุณแม่แยกออกมาจากต้นที่1นี้นะคะ แล้วตอนแรกเนี่ยเขาแบบช้าสุดอะค่ะเขาเตี้ยสุดแล้วทำท่าจะเหี่ยว ตอนแรกคุณแม่นึกว่าไม่รอดแล้ว นึกว่าต้นเนี่ยจะต้องตาย ปรากฏว่ากลายเป็นดกกว่าเพื่อนเลยค่ะ มาทีหลังดังกว่า เย้ <laughs> เก่งมากขอบคุณนะวันนี้อันนี้ก็ไม่แพ้กันนะ 1 2 3 4 5อ๋ออันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แถมข้างบนยังเพิ่มมาอีก แม่พาชมบรรยากาศนะคะ ว่าไงครับ
I'm trying to put on Walter's shoes.
ชว นเหรอลูกชวน แล้วกางเกงไม่ใส่ไม่หนาวเหรอลูก
He thinks it's magic.
นี่ <laughs>
Shoe on!
โอ้ นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ แม่น่าจะทัน น่าจะอีกสัก 2-3 วันให้ดินดีกว่านี้หน่อย แล้วคุณแม่จะผสม เอาต้นมะม่วงไปลงหน้าบ้านต้นหนึ่ง แล้วก็หลังบ้านต้นหนึ่ง เอาต้นใหญ่ไปลงก่อน จะได้มีมะม่วงหน้าบ้านไว้บังแดดต้นหนึ่งแล้วก็เอาไว้เก็บลูกกินได้ แล้วก็ใส่ในกระถางนะคะ ในกระถางใหญ่ ถังอะค่ะ ถังแบบนี้ค่ะ ถังแบบนี้แล้วก็ตัดครึ่ง ก็ประหยัดงบไปได้ตั้งเยอะค่ะ ถังนี้เราซื้อใบละ 5-6 ดอลลาร์เองค่ะ ซื้อแบบถังมือสองอะค่ะ แล้วเราก็ เพราะถ้าเราไปซื้อถังมาปลูกกับถังต้นไม้จริงๆเลยโหใบตั้ง 30-50 ดอลลาร์แพง <laughs> คุณแม่ต้องประหยัดค่ะ ก็ใช้ถังแบบนี้ตัดครึ่ง ก็ปลูกมะม่วงได้ละ ก็เพียงพอเนาะใหญ่อยู่ แล้วก็ผักบุ้งค่ะ อย่างที่ลงไปในคลิปก่อน อันนี้ก็ให้มาดูความคืบหน้าว่าเขาก็สูงขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ค่ะ ไปข้างหน้าไหมลูก You wanna go outside?
ไม่ใช่
Yeah. อุ๊บอุ๊บอุ๊บใส่กางเกงไม่ได้ใส่หนูต้องระวังนะลูก เพราะว่าเดี๋ยวหนูล้มหัวเข่าเจ็บอีกนะ นี่สวยไหมคะท่านผู้ชม โรแมนติก Yeah โรแมนติก แต่ว่าหญ้ายาวเบื้อเลยค่ะ ตัดไม่ได้เพราะเขาปักธงอยู่ เสร็จหรือยังก็ไม่รู้ลูก เขาทำเสร็จหรือยังลูก
ผมไม่รู้ครับ
วอท่า no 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 หนูไม่ได้ใส่กางเกง no scooter ลูก นี่มาดูดอกไม้คุณแม่ลูกแล้ว อ๋อ ดอกหุบหมดแล้วค่ะท่านผู้ชม ดอกหุบหมดแล้ว
แม่จ๋าดูครับ
อู้ อ๋อมันมีไฟด้วยเหรอลูกแม่เพิ่งสังเกต มีไฟตั้งแต่แรกแล้วเหรอลูก
อือฮึ
อ้าวเหรอ อ๋อ เป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ปั่นกลางคืนกันเนาะ เราก็เลยไม่เคยเห็นแสงไฟใช่ไหมลูก อันนี้มันสูงไปอะลูก
Oh wait, walk to wait.
ชอบออกข้างนอกค่ะ แต่มันดึกแล้วเนี่ย 3 ทุ่มแล้วลูก เธอต้องเข้าบ้านละ เดี๋ยวคุณแม่ดูเวลาว่ากี่ทุ่มนะ จะบอกท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวนี้มันดึก มันมืดช้าค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ดูเวลาในเครื่องโทรศัพท์ สองทุ่มสี่สิบแปด นาทีแล้วค่ะท่านผู้ชม จะ 3 ทุ่มแล้วดูบรรยากาศสิคะ <laughs> ยังแบบ ยังอะค่ะ ยังเห็นความสว่างอยู่ ยังไม่เริ่ม เนี่ย แล้วเวลาที่คุณแม่ทำสวนมันก็เลยเพลินไงคะ ทำเสร็จเข้าบ้านเอา 3 ทุ่มแล้วเหรอ โอ้โห แล้วบางทีก็แบบต้องหาอะไรที่ทำกับข้าวง่ายๆ ถ้าวันไหนไม่ได้ทำก่อนออกไปอะนะคะ ก็จะแบบกลับมาทำอะไรง่ายๆหน่อย แต่ส่วนใหญ่คุณแม่จะเคี่ยวเอาไว้ก่อน อย่างวันก่อนก็ทำพะโล้ก็คือเคี่ยวพะโล้ทิ้งไว้ แล้วเราก็ออกไปรดน้ำต้นไม้ แต่งนู่นแต่งนี่กว่าจะเสร็จกลับเข้ามาก็พอดีหมูเปื่อยพอดี ก็จะพยายามทำเอาไว้ก่อน อย่างวันนี้ก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำไข่เจียวกุ้ง แล้วก็ทำแกงเขียวหวานให้คุณพ่อ ก็กลับเข้ามาก็เขาก็กินกันเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เด็กๆกินข้าวกับไข่เจียว แล้วคุณพ่อกินแกงเขียวหวานไปเรียบร้อยพร้อมไข่เจียว อันนี้คุณพ่อซื้อมาให้เมื่อ ปีที่แล้วค่ะ คุณแม่ก็เอามาแต่งใหม่ แต่งเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรให้เขา เขาก็เลยยังมีชีวิตอยู่ ตอนแรกเขาทำท่าจะเหงาไปนะคะ ตอนคุณแม่กลับไปเมืองไทย 17 วันนะคะ กลับมา แห้งแบบ โอ้ยคุณแม่นึกว่าตายอะค่ะ คุณแม่ก็เลยจับเปลี่ยนดินแล้วก็ดูแลเขาใหม่ใส่ปุ๋ยใส่น้ำให้เขาใหม่ ฟื้นค่ะ คุณพ่อรู้คุณแม่ชอบสีม่วงเวลาเขาซื้ออะไรเขาจะซื้อดอกไม้ที่แบบเป็นใบเป็นดอกสีม่วงๆมาให้ <laughs> เนี่ยค่ะคุณแม่ทำเตรียมถังเอาไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้อีกน่าจะอีก 2-3 วัน ก็เริ่มทยอยเอาดินขนมาใส่แล้วก็เอามะม่วงมาใส่แม่กะว่าน่าจะเพียงพอเนาะ เหลือพื้นที่ไว้ตรงนี้ก็ได้ร่มเงาในบ้าน ก็ เอาไว้เก็บลูกได้แล้วก็ไม่เกะกะพื้นที่ตรงนี้ค่ะเผื่อ เด็กๆมีกิจกรรมเป็นเอาเครื่องกระโดดเอานู่นนี่มาก็จะได้ไม่เกะกะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้คงต้องเท่านี้ก่อนเนาะ คุณแม่พาลูกๆเข้าบ้านกันก่อนอากาศเริ่มเย็นไปเข้าบ้านลูก เข้าบ้านเถอะครับ เนธั่นเข้าบ้านลูกวอท่านเข้าบ้านครับ ไปให้น้องสกูตกลับมาลูก
โอเค
มา
In.
อินครับอินเข้าทางไหนครับไปทางนู้น เนี่ยใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่ไปปิดบ้านเนาะมืดแล้วเนาะ dark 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 มืดครับ คุณแม่เข้าหลังบ้านค่ะจะได้ถอดรองเท้าหลังบ้าน เนธั่นน้องเข้านะลูกแล้วปิดประตูกระดาษเลยลูก คลิปต่อไปนะคะพี่นินาบอกว่าไม่ยอมไม่มีนินานินาคุยโทรศัพท์กับคุณพ่อเขาอยู่ก็เลยไม่ได้ออกมาถ่ายคลิปกับน้องเนธั่นค่ะเขาบอกว่าคราวหน้าขอหนูรีวิว <laughs> แตงกวาเองนะแล้วเนี่ยค่ะเจ้าตัวเล็กก็จะมาชอบช่วยรดน้ำต้นไม้แบบนี้ค่ะรดจนฉ่ำแล้วฉ่ำอีก <laughs> ไว้ติดตามคลิปหน้านะคะแล้วคลิปนี้เป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมชอบหรือเปล่า ว่าลักษณะการทำคลิปออกมาเป็นเหมือนการรีวิวอะค่ะเป็นการพูดคุยกันเฉยๆพากันชมบรรยากาศไม่มีการใส่เอฟเฟกต์อะไรแบบนี้ เบื่อหรือเปล่าเอ่ยยังไงขอรบกวนคำแนะนำติชมด้วยนะคะไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วพบกันสวัสดีค่ะ